สวัสดี นะครับ สวัสดีแฟนเพจ Bit Life Power Care You นะครับสวัสดีแฟนเพจสอสำราญดีนะครับ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ จากบริษัท Bit Life Power Network นะครับ เป็น สมุนไพรชงดื่มนะครับ เป็นกาแฟนะครับ สารสกัดจากกาแฟนะครับ
พูดอีกแล้
<coughs> เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะครับ
ว จะตายก่อน
ไว้ดื่มสำหรับ ไว้ดื่มในตอนเช้านะครับ สดชื่นนะครับ ตัวนี้เป็น แนวลดน้ำหนักนะครับ ลดไขมัน
มาที่จะตายก่อนเถอะ
นะครับกระชับไขมัน นะครับบล็อกไขมัน เบิร์นไขมันนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งมีสารสกัดนะครับ จากธรรมชาติ มากมายนะครับ ตัวนี้นะครับ มาจาก คอลลาเจนนะครับ จากปลาทะเลน้ำลึกนะครับ คอลลาเจนไตรเปปไทด์ นะครับ สารสกัดจากส้มแขก สารสกัดจากกระบองเพชรนะครับ และอีกหลายๆอย่างนะครับ <coughs> ตัวนี้ดีนะครับกินแล้วใจไม่สั่นนะครับ กลิ่นหอมนะครับ มีกลิ่นที่หอมมาก นะครับ <coughs> รสชาติละมุนลิ้นนะครับ ไม่ขม จนเกินไปนะครับรสชาติกลมกล่อมนะครับ ทานได้ ทุกวัยนะครับ ทานไว้ ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับ ก็สามารถทานได้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้ น้ำตาลของเรานะ สกัดจากธรรมชาตินะครับ ซึ่ง ไม่มีโทษนะครับ คนที่มี เรียกว่าโรคประจำตัวนะ หลายคนนะครับ ทานแล้ว ดีขึ้นนะครับ เพราะว่า ของเรา ช่วยไป บล็อกนะครับ เรื่องของไขมันนะครับ แล้วก็ ทำให้เลือด เขาเรียกว่าช่วยไปในเรื่องของหลอดเลือดนะครับ ระบบไหลเวียนของเลือดนะครับ ก็ทำให้ เลือดของเราไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับ ก็ สดชื่นขึ้นนะครับ มีคนเคยเป็น เบาหวานนะครับ ก็ หมอห้ามกินนะครับ พวกกาแฟ แต่ว่า เขาเรียกว่าดื้อนะ ดื้อ เพราะว่าแกชอบทานกาแฟนะครับ เราก็เลยแนะนำตัวนี้ไป นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือทิปคอฟฟี่นะครับ ให้ไปลองกินนะครับ ปรากฏว่า น้ำตาลดีขึ้นนะครับ จากแต่ก่อนก็ น้ำตาลจะสูงนะครับ แต่ก็ดีขึ้น พอมาทานของเรานะครับ ก็ดีขึ้น นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ท่านก็ดื่มเป็นประจำนะครับ ก็ตัวนี้ของเราไม่ใช่ยารักษาโรคนะครับ แต่ว่าเป็นสมุนไพรนะครับ ช่วยบำรุงนะครับ ช่วยขับไขมันในเส้นเลือดออกนะครับ ครับก็ฝากติดตามนะครับ พวกเรานะครับ ส.สำราญดีนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับเบนไลท์พาวเวอร์เคยูนะครับ ก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักแชทมาที่เพจนะครับ ส.สำราญดีได้นะครับ หรือทักแชทส่วนตัวผมนะครับนายปอด ส.สำราญดีนะครับ ผมก็ได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าว่างก็จะตอบนะครับ เพราะช่วงนี้ธุรกิจรัดตัวนะครับ อาจจะตอบช้านะครับแอดมินอาจจะทำงานช้านิดหนึ่งอาจจะอ่านแต่ไม่ตอบก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเรามีหลายธุรกิจนะครับ ก็ถ้าตอบล่าช้าก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ